ดูดีดูดีนี่ พะโล้สูตรนี้นะครับโคตรอร่อย
มาแจกสูตรกันครับใช้รากผักชี ยี่สิบ กรัม
กระเทียมไทย สามสิบ กรัม
พริกไทยดำ สิบ กรัม พริกไทยขาว ห้า กรัมนะครับ เชย สาม ก้านโป๊ยกั๊ก สาม ดอกนะครับ และนี่เลยครับผม นี่จะใส่ข่าลงไปด้วย ใครเคยใส่ข่ากันไหมครับว่าตอนเด็กๆเคยกินแบบนี้นะครับ ประมาณ สองถึงสาม แว่นนะครับ แล้วก็ทุบมันนะครับประมาณน้ำตาลมะพร้าว สองร้อยยี่สิบ กรัม น้ำปลา สี่ ช้อนโต๊ะ เกลือ หนึ่ง ช้อนชา ซอสหอยนางรม สอง ช้อนโต๊ะ ซีอิ๊วดำ สอง ช้อนโต๊ะนะครับ
มีใครเคยประสบปัญหาไหมเวลาทำอะไรที่เกี่ยวกับพริกไทยเนี่ยแล้วมันไม่หอม เคล็ดลับก็คือเอาพริกไทยไปคั่วให้หอมก่อนนะครับ
ไทยลงไปคั่วให้เรียบร้อยนะครับ แล้วเราจะมาปั่นเครื่องกันครับแรงด้วยการเอาไปปั่นก่อนแล้วค่อยเอามาตำทีหลังนะครับ มันไม่ตำมันจะไม่ได้ feel อะทุกคนตำแล้วก็ต้องมีลีลานิดนึงนะครับ มันจะได้ดูอร่อยขึ้น นี่เป็นไงตำเอาแบบไม่ต้องละเอียดมาก พอมีแบบเนื้อ texture เล็กๆก็อบเชยกับโป๊ยกั๊กไปคั่วนะครับ
ต่อไปนะครับอันนี้คือหมูสามชั้นนะครับก็ใช้ทั้งหมดหนึ่งกิโลนะครับ เวลาเราจะตุ๋นหมูเนี่ยเราต้องเอาตัวหนังหมูหรือตัวหมูเนี่ยไปจี่กับกระทะก่อนนะครับ เพื่อให้ตัวหนังหมูเนี่ยมีความพองๆเล็กน้อยนะครับ เวลาตุ๋นเนี่ยมันจะได้ไม่เละ นี่
กดหนังหมูให้ติดกับกระทะให้มากที่สุดนะครับ ก็ค่อยๆย่างไปเรื่อยๆไปนะครับ มาต้มไข่กันล้างไข่ให้สะอาดก่อนนะครับ แล้วก็ใส่น้ำลงไป ใส่เกลือลงไปมานะครับ มาผัดเครื่องกันนะครับ ใส่สามเกลือของเรานี่ผัดให้หอมเลยนะครับ อย่าใช้ไฟแรงมานะครับ ใส่ข่าลงไปครับให้หอมนะครับ ต่อไปใช้น้ำตาลมะพร้าวนะครับหอมด้วยน้ำตาลอ้อยสักสามแว่นนะครับ ใส่น้ำปลาลงไปครับให้หอมนะครับ ต่อมาเราใส่เนื้อหมูที่เราเตรียมไว้ลงไปเลยครับ ค่อยคลุกเคล้าให้เข้ากันนะครับ ก็ใส่น้ำลงไปนะครับ ปรุงรสด้วยน้ำมันหอย ซีอิ๊วดำ เกลืออันนี้ก็ใส่อบเชยกับโป๊ยกั๊กลงไปเลยนะครับปิดฝาตุ๋นไปเรื่อยๆครับ และนี่อีกหนึ่งอย่าง ใครเคยกินพะโล้ใส่หน่อไม้ไหมจำได้ว่าตอนเด็กๆแม่เคยทำให้ทานนะครับแบบนี้ ไหนมีบ้างลองบอกกันหน่อย มาใส่ไข่ลงไป ไข่ในเอื้อเอาไว้แช่กับซีอิ๊วดำนะครับสีมันจะได้สวยนะครับ แล้วก็ตุ๋นต่อไปเรื่อยๆ เสร็จแล้วทุกคน
นี่นี่ หมูสามชั้นลงไปแบบนี้นะครับทุกคนเนี่ยนี่นิ่มมากดูปูอะ บ้านไหนมีบ้าง หน่อไม้ใส่หน่อไม้ลงไปในพะโล้นะครับ อันนี้ ดูดีดูดีดูดีนี่ นี่ดูดิ โห อ่านี่นี่นี่ลืมถ่ายไข่ใครเป็นเหมือนเอื้อบ้าง เวลากินไข่พะโล้เอื้อชอบกินไข่แบบมันสุกแบบเนี้ยไม่ชอบกินไข่ยางมะตูมเพราะมันจะคาวนะครับชอบกินไข่แบบให้มันสุกแบบนี้เลยเนี่ยแบบนี้เลย ไป อร่อยมาก